อุทยานหมู่เกาะสุรินทร์โต้ ทรายสก๊อตยืนยันไม่จ้างแรงงานเด็กมอแกน ญาติเด็กเผยโดนชวนดำน้ำทำคอนเทนต์โดยไม่ขอผู้ปกครอง เพจสัญยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า อุทยานหมู่เกาะสุรินทร์โต้ยิบข้อกล่าวหาทรายสก๊อตยืนยันไม่มีการจ้างแรงงานเด็กไทยมอแกน ด้านบริษัททัวร์บอกเด็กตามมากับพ่อแม่ที่ทำงานกับบริษัท ญาติเผยหลานชายถูกทรายสก๊อตชวนดำน้ำตัวเปล่าทำคอนเทนต์เก็บขยะ ไม่ขออนุญาตพ่อแม่แถมเด็กไปทำอีกไปไม่ไหว อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ห้านครศรีธรรมราช ได้จัดทำรายงานถึงนายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรณีที่นายศิรณัฐสก๊อตหรือทรายสก๊อตเผยแพร่ข้อความและภาพผ่านเพจทรายแมนแมนมนุษย์เงือกว่ารู้สึกอึดอัดที่จะไปอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์เนื่องจากมีการใช้แรงงานเด็กและการละเมิดสิทธิเด็ก โดยบริษัททัวร์ให้เด็กถอดเสื้อถ่ายภาพกับนักท่องเที่ยวหญิง นายเกรียงไกรเพาะเจริญหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ชี้แจงว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่เป็นความจริง โดยชี้แจงแต่ละประเด็นดังนี้หนึ่ง การอยู่อาศัยของชาวไทยมอแกน ในอดีตพี่น้องชาวไทยมอแกนจะใช้ชีวิตอยู่บนเรือกระบังเป็นหลัก ในช่วงฤดูมรสุมจะขึ้นมาอาศัยตามเกาะต่างๆ โดยการทำที่อยู่อาศัยเป็นเพิงพักชั่วคราว ต่อมาหลังเกิดเหตุการณ์สึนามิส่งผลกระทบต่อชาวไทยมอแกนเป็นอย่างมาก ทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์จึงได้ขอความร่วมมือให้มาอยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง บริเวณอ่าวบอนใหญ่เกาะสุรินทร์ใต้ เพื่อที่จะได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยในปัจจุบันมีหน่วยงานราชการที่คอยสนับสนุนดูแลคุณภาพชีวิตและการศึกษาให้แก่ชาวไทยมอแกน มีศูนย์การเรียนรู้ชาวไทยมอแกน หลักสูตรกศน ครูประจำสี่อัตรา และศูนย์สาธารณสุขมูลฐานมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำหนึ่งอัตราตลอดทั้งปี สอง การจ้างแรงงาน ทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์จ้างแรงงานชาวไทยมอแกน ซึ่งทั้งหมดเป็นแรงงานผู้ใหญ่ในอัตราค่าจ้างวันละ สองร้อย ถึงสองร้อยห้าสิบ บาท โดยเริ่มทำงานเวลาประมาณ เก้าถึงสิบสี่ นาฬิการวม ห้า ชั่วโมง พร้อมจัดอาหารเช้าและกลางวันเลี้ยงทุกวัน ในแต่ละวันชาวไทยมอแกนที่ทำงานกับอุทยานจะนำอาหารกลับไปฝากครอบครัว โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่อย่างใด ส่วนการจ้างของบริษัททัวร์อัตราค่าจ้าง แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไม่รวมค่าทิปที่ได้จากนักท่องเที่ยว สำหรับเด็กๆจะมากับพ่อแม่หรือญาติที่ทำงานกับทางอุทยาน ชาวไทยมอแกนที่ทำงานกับบริษัททัวร์ส่วนใหญ่จะเป็นคนขับเรือหางยาวพานักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำ น้องๆก็จะตามมาเล่นน้ำ ซึ่งไม่ได้ตามมาเป็นประจำทุกวัน โดยทางบริษัททัวร์ยืนยันว่าไม่มีการจ้างหรือใช้แรงงานเด็กแต่อย่างใด สาม การช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิต ทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ได้ประสานกับนายตะวันกล้าทะเล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านมอแกน ซึ่งเป็นญาติกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ผู้เสียชีวิต โดยนายตะวันแจ้งว่าหลังทราบข่าวการเสียชีวิตของหลานตนได้นำเรือหางยาวส่วนตัวขึ้นฝั่ง เพื่อที่จะไปเคลื่อนย้ายร่างและทำเอกสารต่างๆ ไม่ได้มาติดต่อขอความช่วยเหลือจากอุทยานแห่งชาติ เนื่องจากมองว่าสามารถที่จะดำเนินการเคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตได้ด้วยตนเอง ยกเว้นถ้ามีความจำเป็นเร่งด่วนในฤดูมรสุม จึงจะขอรับการสนับสนุนจากทางอุทยานแห่งชาติ บริษัททัวร์ยังชี้แจงผ่านอุทยานแห่งชาติถึงประเด็นที่ทรายกล่าวหาว่ามีการใช้ประโยชน์จากเด็ก โดยให้เด็กผู้ชายถอดเสื้อเพื่อที่จะถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวผู้หญิง ทางบริษัททัวร์ยืนยันว่าไม่เคยมีการบังคับหรือจ้างวานเด็กดังข้อกล่าวหา โดยวิถีชีวิตของผู้ชายชาวไทยมอแกนที่ขับเรือหางยาว หรือพานักท่องเที่ยวเล่นน้ำ หลังจากทำงานเสร็จก็มักจะถอดเสื้อเพื่อให้ตัวแห้ง แต่ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อที่จะถ่ายภาพกับนักท่องเที่ยว ในวันนี้ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากสายโพสต์ เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับชาวไทยมอแกนที่อุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะสุรินทร์ ผู้ปกครองพาเด็กหนุ่ม อายุ สิบแปด ปี มาพบหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเพื่อว่า ทรายชักชวนหลานชายไปดำน้ำเพื่อถ่ายทำคอนเทนต์โดยไม่ขออนุญาต ทั้งนี้เมื่อวันที่ หกถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรายได้แจ้งมายังอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ว่าจะเข้ามาสำรวจติดตามสถานภาพทรัพยากรใต้น้ำเก็บขยะ ขณะนั้นหลานชายอายุเพียง สิบเจ็ด ปี ทรายสก๊อตพร้อมทีมงาน ชักชวนเด็กชาวไทยมอแกนสองคนไปดำเก็บขยะใต้น้ำเพื่อถ่ายทำคอนเทนต์ เด็กหนุ่มหนึ่งในสองคนเล่าว่าพี่สายแจ้งว่าจะชวนไปถ่ายทำคอนเทนต์ร่วมกันเก็บขยะใต้ทะเล ใช้วิธีดำน้ำแบบตัวเปล่า freediving ในการถ่ายทำคอนเทนต์พี่สายไม่ได้ให้ค่าจ้างเป็นเงินแต่ให้เป็นสิ่งของแทน ได้แก่แว่นตากางเกงและเสื้อคนละหนึ่งชุด ในวันต่อมาพี่สายจะนัดเด็กๆไปดำน้ำเก็บขยะอีกแต่น้องๆบอกว่าเหนื่อย โดยพี่สายก็เจรจาชักชวนอีก สองถึงสาม ครั้งว่าให้ไปช่วยอีกวันแต่น้องๆยืนยันว่าไปไม่ไหว จึงมีการถ่ายทำคอนเทนต์กับเด็กๆเพียงวันเดียว การติดต่อเด็กชาวไทยมอแกนไปถ่ายทำคอนเทนต์ทรายไม่ได้แจ้งให้อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ทราบแต่อย่างใด